คู่ชิงชนะเลิศครับ นางคำเพลินจำปาทองกับเทพนิมิต33ขนาด 55 ฝีพายครับ กำลังเทียบทุ่น สนามบ้านหนองกินเพลตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลครับ วันที่ 15 กันยายน 2560 คู่ชิงชนะเลิศครับ
ครับ คู่นี้สนุก ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ ครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพ ผลการแข่งขันระหว่างเรือ 55 ฝีพายชิงถ้วยพระราชทาน ระหว่างเรือเทพนิมิต แดงจากนางคำเพลินร่องน้ำน้ำเงิน
เทพนิมิต33ชนะนะครับร่องน้ำแดงครับ
ร่องน้ำแดงจากบ้านภูสว่างเป็นเรือชนะครับที่แรก
ชนะ นางคำเพลินจำปาทองครับ
เพื่อ